สบายดีพี่น้องสบายดีบัดสุขสุคนบัดทุกหม่องทุกบอนมาพบพ้อกับ ส่อง พร ทิพย์อีกแล้วเนาะมานี่ อัน ซอยหอมพี่น้องเลย ตื่นมากะเตรียมเครื่อง กำลังสิไปพี่น้อง สาวแพงโทรมาว่าให้ไปเพิ่นสิพาไปหลินทางใดเนาะถ้าติดตามชมเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิพาไปทางใด อัน ถ้าพอดีลูกค้ากับเขาพี่น้องเอ้ย สิไปบ่ได้ลูกค้าเข้ามาสิไปบ่ได้ลูกค้าเข้ามาอันนี้ก็ลูกค้าน้อย3คนนี่
สบายดีไหม
สบายดีป้าลุงนะแม่ลูก
สบายดีป่าลุง
ลูกหลานน้ำไก่นี่มากินเพอถ้วยละ20
สบายดีป่าลุง
บาทพี่น้องเอ้ยถ้วย5,000 กีบ
สบายดีป่าลุง
เนี่ยถ้วย5,000 กีบ
เอิญเอิญเอาหมักผิกมาแน่
ให้เอื้อยอยู่ผู้เดียวแม่เพิ่นขายเพอให้
สบายดีป่าลุง
โดดมึงฟังมัน เดียว เดี๋ยวมัน
สบายดีพี่น้อง
ค่ะคือสาวเนาะ มาฮอดแล้วพี่น้อง อัดซามมาพี่น้องเอ้ย ร้านกาอยากไปนำเนาะรุ่นเด้อพี่น้องว่าสิไปไส สาวแพงบ่าวกัปตันสิพาไปไสเนาะ คือสิเป็นตาเรื่องม่วนอยู่ดอก <laughs> มาฮอดเพื่อนเพิ่นแล้วพี่น้อง
เอานั่งเวียงกับไปเยอะ
จักคือจังว่า
สบายดีพี่น้อง
ไปก่อนบ่หรือว่าบ่ไปคือได้ยินสองอย่างบ่ได้ไปดอกว่ะ
ส่วนสาว พร ทิพย์ ไปออกกันทงไห่ทงหน้าค่ายเครียดพี่น้อง
แม่นแม่น ก่อนสิไปได้กับพี่น้องเอ้ยหาเอาค่าน้ำมันกับค่าบัตรเติมเงิน สิออกเพื่อนบ่ได้โหลด ลูกค้ามาตลอดก็เลยเอ้ยเอาค่าน้ำมันซะก่อนดอกว่ะ
เอานั่งเวียง
ค่าบัตร
นั่งเวียงไปหลดนะสั
บ่แม่นเขาบ่ไปบ่เขาเฮ็ดซื่อๆอยู่
อ้าว เนี่ย
คือว่าแนวใดก็ จักเธอสิไปหรือบ่ไปเธอเว้าสองประเด็นไปก่อนก็ว่าไปโลดหั้นนะ
หนึ่งสองสาม action
Action <laughs> action เพิ่นว่าพี่น้อง
Action กลั
ว้า action อีหลากะ
บสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอาอีละ
สบายดีเนี่ยลูก
สบายดีพี่น้องสบายดีป่าลุง
เออตะ
เอาอยู่บนเขียวกันวะ
เฮาสิไปใส่ รุ่นๆเด้อพี่น้องเด้อ
จ้าเขาสิพาเขาป่าเขาดงไปทางใดมือนี่ฮะ
ไปปิกนิก
<laughs> ไปปิกนิกไปปิกนิก
จ้าเขาสิพาปิกนิกทางใดพี่น้อง เพราะว่า
ไปปิกนิกพี่น้องเอ้ยมันอยู่เฮือนมันเครียด
ป้าเมาน่ะ ป้าเมาน่ะถือจ้างไปได้พี่น้องมือนี่นะ
ป้าเมานะนาขาวนะพี่น้องคอยละนาดำๆมันนี่นะ
ใช่สิ เพราะว่าไปมีค่าจ้างนะวันนี้ถ้าไม่จ้างก็ไม่ไป
อ้าวใครจ้างเธอ
หวาน
มีคนจ้างฉัน
บ่
จ้างให้ไป
หวาน
ผู้ใดวะ
มีสิ
ยาดอกบัวแม่นเงินเท่าจ้างกันได้
เงินไผสัน
ถ้าไม่จ้างแล้วก็ไม่ไปนะเราจะอยู่บ้าน
ขาดป้าเมากับบ่ม่วนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
มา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  ก่อนสิออกจากบ้านมาสิฉีดให้แดดสิแดดสิไหม
ฉีดยัง
รับตา
กันแดดวะ
พอแล้วฉันจะตายแล้วเนี่ย
ยังหน้าผากหน้าผากเธอ
พอแซ่บ
ทางนี้บ่ได้ทาแป้งบ่ฉีดดอกทางนี้ก็ยามันดำตามรถมือเดียว
แม่นว่าดำมือเดียวว่าขอนาจะมาท้าวันนะ
มันดำถาวรหรอบ่
โอ้คือแสบแท้เนี่ย แสบหนาเนาะ
ป๊าดหมากพี่น้องเอ้ยหมากหมากข้าวโพดว่าหน่วยใหญ่หน่วยพะโล
ไปต้องการติดต่อมาได้เด้อ
ทางน้องชิโน่อยากได้บอกเขาเด้อ
ทางน้องชินเอ้ยทางน้องชิโน่ต้องการ
เอาเอื้อยเจ้าเจ้ากระต่ายอะไรจังหวะนี้
ไม่เปิดก็ให้
อยากได้บอกเด้อมาเอาพี่เด้อพี่น้องเอ้ย หมากบ่ได้อึดบ่ต้องออกปากซองก็ได้หมากนะ บุญห่อข้าวห่อน้ำสิมานี่
ข้าว
ไปติดตามชมเลยพี่น้อง
เขาเครื่องน้อยแท้
ว่าเฮาสิโผล่ป่าใด
ไม่ใช่
เอาเบิดเฮือนได้นี่นะ
ไปเทือนขึ้นน้อยแท้
โอ้ยบ่เบิดดอก
สำหัวมาเงา <laughs> ยังขน้อย
กินติดเท่าใดเด้อนะ น้ำกิน
พี่น้อง
มันเคยออกได้ทั้ง
เห็ดปวกออกอยู่วัดพี่น้อง
ทั้งต้นกลางของผมมันก็เคยออก
ไม่ใช่
เออจุดถัก
จนบานจนเฒ่า
พี่น้องจนเฒ่าเบิดนี่นะนี่ พี่น้องเห็ดปวก
เฮ็ดปวก
โอ้ยจนเน่า
โอ้มันจนเน่าแล้ว
เน่าแล้วเหลือแต่ดอกขาวๆนี่
จนเน่าพี่น้องเอ้ย
โอ้ ย
เอาไปล้างเอาดอกมัน
ทั้งเฮ็ดอันนั้นทั้งต้นกลางคลองผู้เด้
เสียดายเด้
เสียดายเด้เนาะ
อยู่ทั้งผู้ได้ทั้งกกพางผู้เคยออกได้
เน่าเลย
โอ้ยยาคู่ก็คือว่า
โอ้เสียดายเด้
ย่างมาเรื่อยอยู่
มาก็มันย่างมือนี่ งูห้องเสือดอกผมงูบ่ห้องก็บ่มาครับ
ป้าพี่น้อง
เน่าไปแน่
<laughs> โอ้มาเก็บเห็ดปวกเน่า
เสียดายดิ
โอ้ยเออมาเฮ็ดเก็บเฮ็ดปวกนะ
เก็บเห็ดปวกอยู่ในวัดพี่น้องเอ้ย
เสียดายเด
ย่างมาของมือของมือ้ตะบอยกัน
แต่เสียดายเนาะ
เพิ่นก็
ก็เราเหยียบ
เห็น
ย่างบ่ย่างมากก็บ่เห็นงูบ่งู
เห็ดปวกก็ออกอ่ะ
หุ่นมันออกนะฮะเฮ้ยแต่เก่ามันได้เงาม่วงเบิ่งด้วย ทั้งกกพางโผ
กบตัวนี้บ่รอดอีกแล้ว
ปะ
งูยังเบิ่ง
ปะ
ไปพี่น้อง บ่าวแพงกับบ่าวกับไปก่อนแล้ว เบิ่งทางเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกกูมือกูมือพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมันนิ่ง
นิ่งนิ่งกอก นิ่ง
คุ้มนี่แหละ
บ่าวแพงเดินทางก่อนแล้ว พี่น้องเบิ่งทางทาง
เรื่องก็มาบ่ก็อ้อย
จักจัก ว่าให้ไปก่อนไปหลัด ปิดรถเหมือนกัน ตั้งกำลังสิรับ
เต้นกราบอาจารย์
สมาดีอีกรอบพี่น้อง
โอ้ย
กำลังพี่น้องกำลังย่าง สิไป
บ่ทันละคืนเต้นกราบแล้วไอ้ผู้เจ้าของมะขามก็จะเป็นขี้ทีครับ
ปิกนิกพี่น้องเลย ถือทั้งติ๊บเข่าทั้งกระตาน
เบ็ดเฮ้ยเบ็ด
ปิกนิกพี่น้อง
ว่าซื้อบ่ได้ครับ
ว่าบ่ได้หันหัวเสือวะ ป้ามะขาม
ขึ้นเบิ้งเราอ่ะขึ้นเบิ้งเราอ่ะคันอยากงู
นี่ยึงเอาแน่นี่
ที่เอาต่ำๆนี่นะ
เอาเล็กๆหน่อยๆนะมีต้นเดียวนี่มะขาม
อ๋อต้มมะขาม ไปเอาหมงมา
บายดีเบิดสุขุสุคน วันนี้บ่าวแพงสิไปตึกแห่
สบายดีเนาะ
พอแพ้ พาไปตึกแฮพี่น้องเพิ่นสิพาไปหม่องใดได้เนาะ
พี่ไปทางพี่ พี่ลงพี่
ตื่นเต้นแล้วพี่น้องเอ้ยตื่น
นี่ปลาเมา
นะ
เต้นเลย
ไปเขาดอนไปแม่
<laughs> สิได้โดดข้ามเลย
หอมปลาแดกเด้อยากกินผมอยากกินไปที่
พี่น้องเอ้ย ย่างน้ำก้นก็เป็นหลุดๆละลาย มื้อนี้ค่อยมาเปิดหูเปิดตา มาผ่อนคลายอารมณ์พี่น้อง เคร่งเครียดมาหลายมื้อหลายวันเติบ <laughs> ของอยู่ผู้เดียวเนาะ ป้าเม้าสาวแพงบ่าวกัปตันบ่าวแพงแล้วเขาเจ้าอยู่บ้านเดียวกันเขาเจ้าม่วนตี้ เพิ่นพัดอยู่ผู้เดียวอยู่บ้านนะผู้ ของหมอกของหมอกอยู่ผู้เดียว เมื่อนี้ก็ได้เอ็น ได้เกาเหลามาพี่น้องเอ้ย เอามาปิกนิก
ผักดีพี่น้องเอ้ย
เสียงยังพี่น้อง
เอามาป้องอันนี้เบิ้ง เฮ้ยตากแข้งแห่งจีบองงามกว่านี้สิอันนี้เกาเหลา
เกาเหลาพร ทิพย์เกาเหลาไอ้น้องพร ทิพย์เอามาแต่เฮือนเพิ่น
โทษพี่น้อง
เอาแพงแพงยังนั่นน่ะ
พอยากโดดเด้
แพงยังเจ้าหัวเด้อนั่นน่ะ
มีแกงไก่พี่น้อง
ยังน้ำแกงยังน้ำแกง
มีแกงไก่ใส่ไม้สนต้มหน่อไม้พี่น้องแล้วก็
คือคนผู้ไทยหลายช่องพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มานำกันนี่มีสาม
ตั้งกันหิวเตาถ่านมา
ช่องเนาะสามช่องสี่ช่องมื้อนี้มานำกัน
ถ่านนะ
แต่ว่ามาจากคนสองสี่
ทาง
สอง สี่หกแปดคนพี่น้องมานำกันมื้อนี้ป้าผู้บ่าวแพงเพิ่น ลอยเข้าพุ่นเลย ม่วนนี่ลิพี่น้องเอ้ย ผมท่านลงเขาก็ม่วนแล้วนี่ โอ้บ่าวแพง ว้าย โอ้ย
อ้าวหมวก
หมวก หมวก หมวกอยู่ไส
แล้ว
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 มาแล้ว
ฮะในป้าแหละ
อ๋อได้ปลาแล้วพี่น้อง โอเคเพิ่นได้ปลาแล้ว
นั่งจะไปหักเอาพื้นนะนั่งเลี้ยงกับอันนั้นนะ
อ้าวตก
โอ้ยเป็น
บ่าวกับกำลังเฮ็ดไม้เสียบปลาพี่น้อง เพิ่นเผาปลา
ปายะ
โอ้ เฮ็ดหยังอันนั้น
หวานยังไง อะนะ หวานแบบนี้มันก็
อันบ่แม่นหวานเอาปลาได้อพี่น้องหวานคอน
ไอ้บักแทงมาใส่แหละ แม่มันก็เข่าขัดละบัด
เออ
แหเข่าถับแล้ว
แม่เขาทามบาด
ปลาทุกพี่น้อง ไอเดียของบ่าวกัปตันคักเลยพี่น้อง เผาปลาในโงนหินเลย บรรยากาศกับเสียงน้ำต้นตาดพร้อมเนาะ ม่วนอีหลีพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ ว่า ปลาสามโตว โอ้สองสาวก็นั่ง ป้าเมาประเทศพี่อยู่พี่น้อง
ท่านั่ง
ท่านั่ง
ท่านั่งของฉันน่ะ ไม่สำรวมเลยนะ
ท่านั่ง
เข็ม
แจ้งอีหลีมาทางนี้นะ
ไว้ได้ปลาแม่เนาะ
พี่น้องเอ้ย
เขาโคนปาน
พี่น้องไอแหนนเพิ่นบานแฮ รุดเด้อพี่น้องว่าเพิ่นสิได้หรือบ่ได้เนาะ
บ่ได้แล้วมันไหลเขาถับมาเลย
แฮเขาถำเลย ใส่บาดนี้จอม
จอมมันดู12ว่าใหญ่เกิน
โอ้ ใหญ่โพด ตัวที่สองพี่น้อง
ไม้มันอ่อนพวก
เออไฟแตกใส่ข่อย
ต้องไม้ใหญ่
ไฟแตกใส่ ปลาตุ งามอีหลีพี่น้องเอ้ยปิ้งขึ้นมาสวยงาม
แก้ว
แก้วเลยพอดีงามเลย
มันคืออ่อนแท้ไหมตัวนี้บ่ได้วะ
ได้แต่ปลาตอง
ฮะ
ได้แต่ปลาตอง
โอ้
อะไร
ตกลาบลาบ
นี่นะปลาตอง
ลาบปลาตอง
<laughs> ได้แต่ปลาตอง ปลาใบไม้
ปลายังชอบแพงปลาตอง บ่ได้ไม่อ่อนโพด
ไปสอง <laughs> จ้าไป
บ่าวแพงเพิ่นขึ้นไปลัดเอาสาวๆกำลังมาพี่น้อง
โบดจักแห่12อยู่บ้านกลางถูกป่ะ
สองสาวกำลังตามมา
นางเอก เอกกำลังมาฮอด
หวานปลาเพิ่นปิ้งกะ
ปลารสพี่น้อง
ปลารสแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่าวแพงตึกได้เนาะอันนี้นะ ผู้ใดอยากปลาตัวนี้แม่นมาเด้อ <laughs> จีเลยเนาะสูตรของบ่าวแพงนะ
สูตรของบ่าวแพงนะจีพี่น้องเอ้ย
จีเลยพี่น้องเอ้ย
ยังตัวหนึ่งว่ะเดี๋ยวหาไม่หีบก่อน
เสียงไข่
เสียงไผ่
เดี๋ยวต้องหาหีบ
เออ
ทิ้งให้ในเด้อไอ้ทิพย์
นึกว่าเสียงแม่ถ้าเพลง
เด้อ
สาวๆมาพี่น้องเพียบเลย
เดี๋ยวนอน
นี่
คุณ
โอ้
เบื้องกลางอยู่ โคตรว่าแห่เด่นนะ
รถเขาได้เจ้าหน้ามีได้บาท
ฮะ
เอาอีกบาทหนึ่งเอ้ยอีกบาทหนึ่ง อีกบาทหนึ่ง
พี่น้อง
โธ่
บ่าวแพงจักเอามาแต่ไสพี่น้องตัวนี้นะ
จักสีหวานออกหรือบ่เด้อ
บ่าวแพงจะเอามาแต่ไสพี่น้อง ลงมาเพราะว่าจั่วลงบาทเดียวได้สองตัว
โอ้ยเอาได้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งสาวแพงตึงแม่
ออกดูลูกแห่สิทิมหน้าได้นี่
กินนะ
อย่าไขว่เอากองไผ่ไปนั่น
เกี่ยวก็แท้นี่นะ ใหญ่เกิน
ก็หินหมุนเบิดแหละแห่ข่อยนะ
บาทเดียวหนึ่ง นี่มุน ด้านใหญ่โคตร 12 ผูก ไม่ว่าจะแค่เจ็ดอันนี้ 12
โอ้ยแห่แบบนั้นมันก็บ่เหมาะสำหรับข่อยต้องแบบนี้
สองสาวนี่ มาแต่ไสน้อ
มาแต่น้อง
<laughs>
สบายดีพี่น้อง มานำร้านกับมาบ่ถึก
สองสาวฮะก็มาฮอด
สองสาวเขาก็มาฮอดพี่น้องเอ้ย
กำลังสิกลับเมื่อมาหอดของผม
เอ้า ให้อีกมานั่น
นี่ เอาเขาว่าฮู้เขาว่า
โอ้เสียบบ่ได้แล้วนะ
ไร ไรเหรอ มาซิวตัวเดียวนะ สุดท้ายกับวิดีโอนี่ก็ขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามชมคลิปหน้าเนาะสาว พร ทิพย์
แม่น ฝากติดตามช่องสาว พร ทิพย์ต่อไปเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย
เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปอีกต่อๆไปเนาะ
แม่นพอสิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไป
โดย สุดท้ายก็กล่าวคำว่าสบายดีเด้
สบายดีพี่น้องสบายดี
อ